ที่จริงมันต้องขัดใจให้มันทุกข์นะ มันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยให้คนดูถูกเหยียดย่ำมันมั่ง จิตใจมันก็จะได้รับทุกข์นะ มาขัดใจตัวเองนะมาฝืนใจตัวเองนะมาฝึกภาวนานะ ไม่ใช่มาตามใจไม่ใช่อยู่แล้วสบายใจ เบาสบาย อ่าพอกลางคืนมาพนอนร้องไห้อยู่สนะ ตัวจะคลองไปมือมือซื่อนะ อ่าเขี่ยออกมาเลยเพิ่นก็บ่อยากไปเด้ เพิ่นก็โง่มาคือเก่านะ เหมือนกับหนอนเนี่ย เราเขี่ยขึ้นมาจากคูด อ่าเผลอหน่อยมันก็ไต่ไปเหมือนเดิม อ่ะนี่มันเป็นอย่างนี้ ใจเนี่ย มันกลัวไง เออกลัวกลัวไปไม่รอดกลัวไม่มีกลัวไม่มีคนดูแลอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพในจิตใจมันคิดไปเหมือนหลวงตาตอนภาวนาใหม่ๆเนี่ยตอนหลวงตาเป็นอัมพาตนะ นั่งเป็นอัมพาตแล้วมันเดินไม่ได้ แม่ก็ว่าให้ไปอยู่บ้านก่อนรักษาก่อน มันจะเป็นภาระของครูบาอาจารย์ว่างั้น ส่วนภรรยาก็บอกว่า เอากลับไปไว้บ้านก่อนรักษาหายแล้วค่อยมา เราบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้หรอกถ้าเอาเราไปไว้บ้านเราก็ไม่ไว้ใจไง จริง เรานอนอยู่ดีๆเกิดมันมานั่งทับเราทำยังไงภรรยาเนาะ กูก็จะเสียความเป็นพระ เราไม่ได้ว่าเขาหรอกกลัวไว้ใจตัวเองไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มั่นคงพอ เราก็เลยเห็นโทษ เราก็เลยตัดสินใจบอกเอากูไปไว้วัดนั่นแหละไม่ต้องมายุ่ง ถ้าใครไม่ดูแลกู ก็ถือว่ากูไม่มีบุญวาสนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าใครดูแลภิกษุอาพาธเหมือนดูแลพระองค์มีอานิสงส์อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีใครก็ให้มันตายไปซะเราก็ไปนอนอยู่ริมเขาอยู่ห้องสมุดเพราะเราขึ้นอยู่บนเขาไม่ได้ เราก็ต้องใช้ขาที่สามคือไม้ค้ำเดินทุกๆขานี่บวมเท่าปากกระโถนเนี่ย ต้องเอาผ้าก๊อซพันแต่ปลายเท้าถึงขาโคนขา เพราะขามันสั่งการไม่ได้ ดูไปดูไปเป็นล้มหลังหักอีก ล้มอีกขาฉีกอีกจนน้ำพับเพียบไม่ได้ นี่เอ็นฉีกตรงเนี้ยตรงข้อขาเนี่ย บวมทรมานมาก เราก็ไปดูเวทนาตัวเนี้ย ดูลมเข้าไปอู้ทำไมมันทุกข์นักหนาเนาะขาตัวเองแท้ๆก็ยังสั่งการไม่ได้ มันเป็นของเราแต่เมื่อไหร่เนาะอย่างเงี้ย เห็นเข้าไปเห็นเข้าไป ทั้งดำทั้งผอมทั้งไหม้เผากันอยู่อย่างนั้น เออ ความคิดนี่มันดังมามีแต่เรื่องคิดไม่ดีหลายอย่าง ลมหายใจก็ซัดเข้าไปซัดเข้าไปเห็นไหม จนในที่สุดมันก็ ดับลงพร้อมๆกัน แล้วทีนี้หายเลย ขาก็หาย หลังก็หาย แต่ร่างกายยังยังเดินไม่ได้ตอนนั้นมันผอมมาก ผอมจนต้องต้องต้องเวลาเขาพยุงหิ้วปีกอ่ะ เออ ทีนี้เขาก็เอามานอนไว้ตรงศาลาข้างศาลา กลางคืนมาเขาก็เอากูโคสมาหยอดย่าน่ะ อยู่กูโคสเป็นหลอดตัดตัดหักแล้วก็เอาให้กิน บางทีเขาก็ไปซื้อไอศครีมมะพร้าวอ่อนอะที่ปั่นแล้วเอามาให้กินกลางคืน เพื่อจะให้เริ่มเริ่มร่างกาย ดีขึ้น ตอนนั้นอยู่เหลืออยู่สี่สิบสองกิโลมั้ง จากแปดสิบเจ็ดนะ ผอมมาก แต่ด้วยใจใฝ่ธรรมต้องเด็ดเดี่ยวเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยจริงๆมันถึงจะกล้าทิ้งขนาดนั้นนะนะเห็นไหม มันไม่ได้ทิ้งแต่สมบัติแล้วมันทิ้งตัวเองด้วย บริจาคตัวเองแล้วระบุบริจาคค่ะ ไม่ใช่บริจาคอย่างเดียวนะ ยอมยอมเป็นยอมตาย ยอมสละเลย งั้นก็วนอยู่เรื่องเดิมๆไม่จบไม่สิ้น เห็นไหมที่พูดให้ฟังเนี่ยเราต้องยอมแลกแล้ว ว่าเราจะเอาอะไรกันเนี่ยเอาธรรมหรือเอาอย่างอื่น มันต้องเด็ดเดี่ยวอาหารอยู่บางที มันค่อยพร้อมแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าไง ไม่เชื่อไม่จริงเราเรายังสงสัยอยู่ถ้าเราเชื่อเนี่ย เราก็ต้องไปอย่างพระองค์แหละ จะไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดถ้าเราเข้าไม่ถึงพระองค์ เป็นปกติธรรมชาติเลย ใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราเห็นไหม ถึงจะนั่งอยู่ต่อหน้าก็ถือว่านั่งอยู่ห่างไกลจากเรา จับชายจีวรเราก็ยังไม่รู้จักเราอยู่ห่างไกลจากเรา ความหมายในยะตัวนี้คือเราต้องเข้าถึงธรรมเหมือนท่านค่อยจะรู้จักท่านนั่นเอง คือเป็นเหมือนท่าน ก็เราเนี่ยแหละจะกลายเป็นพุทธะเหมือนท่าน เพราะฉะนั้นมันเลยยากมากเพราะมันเอามาอวดกันไม่ได้เอาไม่มีหลักประกันนะ เพราะฉะนั้นเป็นปัจจตังที่เราต้องทำเอาเองสร้างเอาเอง เอาพระรัตนตรัยนี่แหละ เป็นที่พึ่งอันเกษมที่อื่นที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี เอาธรรมเนี่ยเอาศีลเนี่ยเอาสติเอาปัญญาเนี่ยเป็นที่พึ่ง บูชาจะปูชนียานัง เอสัมมังคารมุตตมังพระพุทธเจ้าบอกบูชาผู้ควรบูชา คำว่าผู้ควรเนี่ยหมายถึงบุคคลนะ ไม่ใช่ไปบูชาผีบูชานั่นบูชาเนี่ย บูชาวัตถุไม่ใช่ บูชาผู้ควรบูชาผู้ทรงศีล ผู้ทรงสุวิสุทธิศีล คือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้พวกเราไปบูชาอะไรล่ะ มันเลยไม่เป็นมงคลเอตมังคารมุตตมังแปลว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง เนี่ยพวกเราไปหาวัตถุมงคลหลวงตาบอกมันไม่มี มีแต่ใจที่เป็นมงคลใจที่เกิดศีลเกิดธรรมและใจเป็นมงคล มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมัง อุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง เห็นไหมเป็นมงคลนะใครดูแลพ่อแม่ อุปถากบิดามารดามาตาปิตุอุปัฏฐานังบิดามารดาอุปถากเห็นไหมอุปถากบิดามารดาพ่อแม่นั่นแหละ เป็นมงคล เพราะแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา ถ้าใจที่มีความกตัญญูมันมันจะเป็นจิตใจที่สูงสูงส่งที่รองรับธรรมศีลธรรมได้เจริญได้ ทุกวันนี้ เราส่วนมากชเนรคุณหรืออกตัญญูคือลืมรากเหง้ามูลการ ลืมพ่อลืมแม่ ลืมผู้มีพระคุณคำว่าคุณเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่อย่างเดียวนะคนที่เคยให้ช่วยเหลือเราเกื้อหนุนเราถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ คนพวกนี้เจริญรุ่งเรือง ใครก็อยากคบค้าคบหาสมาคม เป็นคนดีบ้างความกตัญญูเป็นมงคลที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความดีของใจ เนี่ยเขาเรียกงามภายนอกงามภายในด้วย งามทั้งหน้าตาทั้งจิตใจเนี่ยเขาเรียกงามทั้งภายนอกภายใน อยากงามแต่หนาเด้งามหนาแล้วจะก็เหม็นขี้หนาด้วยกันนะนะเขาบอกมัก <laughs> อีหลีเท่ หอมศีลหอมธรรมหอมจิตหอมใจเนี่ยหอมหวนทวนลมเห็นบอกลูกสาวน้ำบ่อาบเจ็ดมือแล้วก็ยังมีคนอยากดมอยู่ เห็นบอก อีหลีเด้ตั้งแต่ตั้งแต่มือออกจากวัดมาหลวงตารีบอาบน้ำแล้ว เพราะว่าหลวงตาจะกลับไปอาบอยู่วัด อีหลีเลยหลวงตาบ่มักไปอาบน้ำอยู่ห้องนั้นตรงนี้ต้องกลับไปอาบอยู่วัดตั้งแต่แปดมือ นอกจากมาหลายๆวันนี้มาเป็นเดือนบ่อาบบ่ได้มันเริ่มคันไข้ละ <laughs> หลวงตาเนี่ย บางบางทีสูงสุดถึงแปดวัน ถึงนี้กลับกลับไปอาบที่วัด หลวงตาไม่ค่อยไม่ค่อยได้อาบน้ำที่อื่นไง แปลกมากนะ ไม่ใช่ห้องน้ำเนี่ยก็ลำบากมากเพราะว่าห้องน้ำบางที่เนี่ยเรามันเปียกไงเวลาเราเข้าไปขับถ่ายไปนั่ง มันมันมันไม่มันไม่ได้อ่ะมันเย็นตีนมันอะไรเงี้ย เท้าเราเงี้ยหลวงตาเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องแยกระหว่างห้องน้ำกับห้องส้วมนะ ไม่อยากให้แฉะนะเห็นไหม มันเป็นคนประเภทใดก็บ่ฮู้นะจังมาหลวงตาว่าจะเข้าห้องน้ำส่วนมากที่เข้าป่าเฮ็ดแล้วก็ย่างหนีโลด เป็นจะเป็นจังสั้นอีหลีเด้ บางทีต้องให้เขาจอดคนขับรถจอดข้างทางไม่อยากเข้าห้องน้ำแบบนั้น ตอนไปอยู่ป่าเนี่ยก็สบาย ตอนนี้มันไม่ชีพระเยอะไม่กล้าไปทำเหมือนเดิมนะต้องมีที่ปิด มันไม่สะดวกสบาย เห็นไหมแต่ต้องมา เพราะมันจะเกิดประโยชน์ต่อพวกเราไง มาให้กำลังใจมา พวกเราได้ใส่บาตรมาร่วมกัน เห็นไหมได้มาสนทนาธรรมมาฟังกันกำลังใจสำคัญ หลวงตามาก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ อย่างน้อยหลวงตา ก็จะเอาบ้านปอนิพพานเป็นที่ที่หนึ่ง เนาะ เอ่อที่พวกเราจะมาทำกิจกรรมที่เป็นกุศลเนี่ยร่วมกัน ไม่ว่ากิจกรรมใดที่เป็นความดีเป็นมงคลเห็นไหม มันก็จะดีขึ้นทีนี้เรื่องของธรรมะเรื่องการปฏิบัตินั้นสำคัญกว่า อย่าพากันละกันทิ้ง นะอย่าเห็นงานใด มากไปกว่าทำให้ตัวเองพ้นออกจากทุกข์ได้ สะสมไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยเหมือนยายวานเนี่ยเห็นไหมแกบอกว่าตั้งแต่หลวงตาตั้งแต่ หลงรักกับหลวงตาแกก็ดูลมอย่างเดียวว่างั้น ตั้งแต่เริ่มรักกันแล้วมาหากันใหม่ๆยายวานเนี่ย ตอนนี้ก็สบายแล้ว ยิ้มอย่างเดียวเห็นไหม เกิดมาทุกข์ให้โง่เหรอแกว่า มันไม่บังเอิญหรอกเนาะ บางคนบวชชีบวชพระแท้ๆก็ยังสู้ยายวานไม่ได้ น่าอายมากเลยนะ แล้วก็มาหลงตัวเองว่าตัวเองรู้ตัวเองเป็นน่นเป็นนี่อยู่นะ ฮะภาวนาภาวนาอานาปานสติสมาธินี้เนาะ ทำให้มากเจริญให้มาก นิทานปู่สอนหลานหลวงตาพูดเนาะปู่บอกหลานเอ้ยในร่างกายเราเนี่ยมีสัตว์สองชนิด กำลังต่อสู้กันอยู่สัตว์ตัวหนึ่งเรียกว่าอกุศล อีกตัวหนึ่งชื่อว่ากุศล หลานก็เลยถามว่าและตัวไหนล่ะปู่ชนะ ปู่ตอบว่าตัวที่เราให้อาหารมัน ขั้นต้นเนี่ยเราจะเป็นคนพาลหรือบัณฑิตเนี่ยบัณฑิตกับคนพาลอยู่ภายในเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเป็นคนพาลหรือบัณฑิตต้องมองให้เห็นนะ จิตใจเราเนี่ยเนาะคนพาลอยู่ข้างนอกว่ากระรอหรอคนพาลอยู่ในใจเฮาเนี่ยโอ้นะหลายกาดเนาะเพราะฉะนั้น ต้องให้เห็นให้รู้ทันตัวเองเนาะ